สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในคำทำนายดวงรายเดือน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 เป็นดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะแม และสำหรับคลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนพฤศจิกายน ที่เป็นเดือนก่อนเข้าสู่สิ้นปี หลังจากที่ฝนตกชุกมาหลายเดือน เดือนนี้ท้องฟ้าเปิด อากาศสดใส เย็นสบาย เหมาะแก่การท่องเที่ยว เดินทาง สัญจร เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัว และก็เตรียมเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งเต็มไปด้วยความสุข เกิดความคึกคัก มีชีวิตชีวา ทางด้านปัญหาอุปสรรค เรื่องเลวร้ายต่างๆ ก็จะเริ่มคลี่คลายหมดลงไป มีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ และก็ต้องบอกว่าเดือนนี้จะมีหลายดวงปรับตัวดีขึ้นครับ เกิดสิ่งดีๆเข้ามา จะมีข่าวดีที่รอคอย มีความสุขสมหวังกับหลายสิ่งหลายอย่าง หลายเรื่องราวที่ดวงปรับตัวเด่นชัดขึ้น ส่งผลดีกับดวงชะตาอย่างชัดเจนครับ เรามาดูกันว่าเดือนนี้ดวงการเงินของคุณจะเป็นอย่างไร ดวงการงานจะดีหรือไม่เพียงใด และดวงโชคลาภจะมีมากน้อยขนาดไหน รวมถึงมีสิ่งใดที่ต้องระวังบ้างในช่วงนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำทำนายในเดือนนี้กันเลยครับ ภาพรวมดวงชะตาประจำเดือนนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่าดวงมีการปรับตัวดีขึ้นในหลายเรื่องด้วยกันครับ ที่เด่นๆจะเป็นดวงทางด้านการเงินและโชคลาภที่เป็น2ด้านหลักๆที่พ้นจุดตกต่ำแล้วกลับมาดีขึ้นในเดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวครับ เดือนนี้จะทำอะไรก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเป็นส่วนใหญ่ครับมีการหมุนเงินใช้จ่ายกันคล่องตัวขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นได้เงินได้ทอง เรียกว่าโชคดีมีโชคเข้าข้างดวงหนุนนำให้มีเงินมีทองเข้ามาดีขึ้น ถือเป็นจังหวะที่ดีครับ ดวงเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากก่อนหน้านี้ใครมีปัญหาเรื่องเงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินรายได้ไม่พอกับรายจ่ายหาเงินยากลำบากเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ได้มาก็ต้องมีเรื่องจ่ายออกไปตลอดมีปัญหาเสียเงินเสียทรัพย์เสียรู้คน ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทั้งหลายแหล่จะเริ่มคลี่คลายหมดไปฐานะการเงินปรับตัวดีขึ้นมีเงินมีทองเข้ามามากขึ้น มีรายได้มีกำไรหาเงินคล่องตัวมากขึ้น รายจ่ายเริ่มลดน้อยลง หนี้สินทุเลาเบาบางมีทางออกทางแก้ไขที่ดีหรือหมดหนี้หมดสินได้ก็มีโอกาสเช่นกันครับ จึงเรียกว่าเดือนนี้เป็นต้นไปเงินทองจะเริ่มไหลมาเทมาได้จับเงินก้อนกันมากขึ้น หมุนเงินคล่องตัวไม่สะดุดฐานะการเงินดีวันดีคืนกลับมามีชีวิตที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นครับ ความกังวลเรื่องภาระหนี้สินจะหมดไป หรืออย่างน้อยก็เบาลงเยอะครับเพราะอาจจะมีช่องทางดีๆมีทางออกทางแก้ไข หรือมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องเงินให้รอดพ้นจุดต่ำสุดไปได้ในที่สุดครับ ส่วนอีกด้านที่ดีเด่นไม่แพ้กัน ก็คือทางด้านโชคลาภครับ ที่รอบนี้จัดเต็มทั้งสองเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น เรื่องแรกคือเรื่องเสี่ยงโชคลาภลอย ถูกรางวัล เดือนนี้มีโอกาสมากทีเดียวครับ มีโอกาสได้โชคใหญ่ เงินก้อนใหญ่ รับทรัพย์กันชื่นใจ ต้องบอกก่อนว่าดวงโชคลาภดีๆแบบนี้จะต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาเลยทีเดียวครับ ก็แปลว่าไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้า คุณจะโชคดี มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองเข้ามาแบบไม่คิดไม่ฝันมาก่อนครับ หรือบางคนดวงดีหน่อย ได้โชคกันหลายหน ทั้งเดือนนี้และก็เดือนหน้า ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันครับ ส่วนด้านที่โชคดีอีกเรื่อง ก็คือการได้มาในรูปแบบของทรัพย์สิน สิ่งของชิ้นใหญ่ มีราคาสูง ประเภทที่ดิน บ้าน อาคาร มรดกตกทอด หรืออสังหาทุกชนิดครับ หรืออาจจะเป็นความโชคดีที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะซื้อเอง พ่อแม่ยกให้เป็นมรดก ไปทำสินเชื่อ กู้ซื้อบ้าน ก็จะผ่านง่าย ไม่มีปัญหาติดขัดแต่อย่างใดครับ สรุปว่าเดือนนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปี ดวงโชคลาภดีเด่น มีโอกาสได้ลาภลอย ถูกหวย ถูกรางวัล และยังจะได้โชคจากอสังหาริมทรัพย์ มรดกตกทอด บางคนอาจจะได้ทั้งสองแบบ หรือได้อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือบางคนอาจจะซื้อเลขที่บ้าน แล้วถูกรางวัลใหญ่ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันครับ เรามาดูเรื่องการงานกันต่อครับ ต้องบอกก่อนว่าดวงการงานระยะนี้มันไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่นะครับ มันมีจุดหักเหบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนไปจากเดิมกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของงานโดยตรงครับ ถ้าดวงลักษณะนี้ตามตำราท่านว่ามีดวงเปลี่ยนงานสูงครับ ซึ่งลักษณะของการเปลี่ยนงานก็จะมีหลายแบบหลายลักษณะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นลาออกไปสมัครงานที่ใหม่ อันนี้ชัดเจน หรืออาจจะเป็นลักษณะของการโยกย้ายงาน เปลี่ยนหน้าที่ เปลี่ยนแผนก ปรับตำแหน่ง เลื่อนขั้น หรือสุดท้ายไอ้แบบนี้แย่หน่อย คือต้องลาออกจากงานกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัว ถูกให้ออกจากงาน หรือบริษัทปิดกิจการ อะไรประเภทนี้ครับ ก็ต้องระวังกันไว้หน่อย มองหาทางหนีทีไล่ไว้ก่อนล่วงหน้า ก็ไม่เสียหายอะไรครับ เราไม่รู้หรอกนะครับ ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น งานที่มั่นคง อาจจะไม่มั่นคงเสมอไป เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทครับ อย่านิ่งนอนใจ ควรจะมองหาลู่ทางเผื่อไว้บ้าง ย่อมดีและปลอดภัยกว่าครับ เพราะเมื่อถึงวันนั้นเราจะได้มีที่ไป ไม่ใช่เคว้งคว้างอยู่กลางอากาศ หาทางไปต่อไม่เจอ เดี๋ยวนี้ผมก็เห็นข่าวเรื่องปลดพนักงานบ่อยขึ้นครับ หรือสมัครใจลาออกก็แล้วแต่ครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานมานานหลายปี อายุมากแล้ว อย่าง 40-50 ปีขึ้นไป ถ้าถูกเลิกจ้างตอนนี้ก็คงแย่น่าดูนะครับ สิ่งที่แนะนำคือให้หาลู่ทางสำรองเผื่อไว้บ้าง มันจะดีกับคุณเองเมื่อถึงเวลานั้น ส่วนใครที่อายุยังไม่มาก ก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนด้วยครับ อย่ารอให้ถึงวันนั้น เดี๋ยวจะไม่ทันการ ด้วยความห่วงใยสำหรับแฟนๆช่องดูดวงของผมทุกคนครับ ฝากเตือนสักเล็กน้อยก่อนจากกัน ระยะนี้ให้ระวังด้านสุขภาพร่างกายไว้สักหน่อยครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ เกิดการอักเสบ เคล็ดขัดยอก หกล้ม เจ็บตามเนื้อตัว ระยะนี้การเดินเหินต่างๆ การขึ้นลงที่สูง ต้องระมัดระวังให้ดีครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าปีนป่ายขึ้นที่สูง อาจจะพลาดพลั้ง เจ็บตัวตกลงมาได้ ลำพังคนหนุ่มสาวก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่คนอายุมากๆ ยิ่งต้องระวังตัวให้มาก เจ็บแล้วจะหายยากครับ รวมถึงเรื่องของการแพ้ต่างๆ อย่างแพ้ยา แพ้อาหาร แพ้สารเคมี เรื่องเหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันครับ มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับสารเคมีต่างๆ ก็ต้องปกป้องตัวเองให้ดีครับ จบคำทำนายสำหรับในคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดี คิดหวังสิ่งใด สมหวัง สมความปรารถนา มีชีวิตสุขสบาย ร่างกายแข็งแรง และหมั่นทำบุญสร้างกุศล ทำแต่ความดี ไม่เบียดเบียนผู้อื่นและสรรพสัตว์ ชะตาชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ